รถมอเตอร์ไซค์สตาร์ทไม่ติด เอาให้เดาง่ายๆก่อนนะ วันนี้มีอย่างน้อยสักประมาณ สี่ สาเหตุก่อน อย่างแรกคุณต้องเช็คก่อนเลยว่ารถมอเตอร์ไซค์คันนั้นอะแบตเตอรี่หมดอายุหรือยัง แบตเตอรี่โดยทั่วไปถ้าเป็นของ yamaha นะ จะรับประกันอยู่ทั้งหมด หก เดือนนับจากวันที่คุณซื้อออกจากศูนย์บริการไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบตมีการเสื่อมคุณเอาเข้ามาเคลมได้เลย ขอให้อยู่ในระยะ หก เดือน และเก็บใบเสร็จเอาไว้ดีๆล่ะ อย่างที่สองรถสตาร์ทไม่ติดอาจจะเกิดได้จากไดสตาร์ทของรถมีปัญหา ทีเนี้ยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนอะไหล่ที่เรียกว่าไดสตาร์ทตัวเนี้ยซึ่งช่างจะสามารถเช็คได้แล้วก็เอามาเปลี่ยนได้ที่ศูนย์ใกล้บ้านทั่วไป อย่างที่สามถ้ารถคันดังกล่าวเป็นรุ่นตัวท็อปที่ต้องใช้รีโมทอาจจะเป็นไปได้ว่าแบตเตอรี่ที่อยู่ในรีโมทอ่ะหมดอายุหรือว่าหมดไฟไปแล้ว ตัวเนี้ยก็สามารถเช็คได้ เปลี่ยนก็ไม่ยากค่ะ สามารถเปลี่ยนแบตได้ที่ร้านซ่อมนาฬิกาทั่วไป เพราะว่าเราอ่ะใช้แบตเตอรี่คล้ายๆกัน และอย่างสุดท้ายสำคัญเลยนะ สตาร์ทไม่ติด น้ำมันหมดหรือเปล่า ถ้าน้ำมันหมดก็รีบไปเติมซะ